Magazine.com.
คลิปนี้ bulletblack จะมาพูดถึงระบบปืนใหญ่อัตราจร SH1 ของ NORINCO จากประเทศจีนค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันนะคะสำหรับ NORINCO SH1 155 mm self-propelled howitzer เป็นระบบอาวุธที่ก็น่าจับตามองมาก ๆ จากจีนนะคะ มาดูกันว่าความสามารถมันเป็นยังไง มีอะไรเด่น ๆ บ้าง แล้วมันสำคัญยังไงในสนามรบยุคใหม่ค่ะ จุดแรกที่เห็นแล้วสะดุดตาเลยนะคะ คือมันเป็นปืนใหญ่อัตราจรแบบล้อยาง ไม่ใช่สายพานแบบที่เราอาจจะคุ้นเคยกันมากกว่า แบบล้อยางนี่มันดียังไงคะ ต่างจากสายพานยังไงบ้าง
ครับ ข้อได้เปรียบหลักๆ เลยนะครับของระบบล้อยางเนี่ยคือเรื่องความคล่องตัวเชิงยุทธศาสตร์ครับผม มันเคลื่อนที่บนถนนได้เร็วกว่าพวกสายพานมาก และก็เดินทางได้ไกลด้วยตัวเองเลย ไม่ต้องรอรถบรรทุกมาขนย้ายทำให้การวางกำลังหรือการถอนตัวเนี่ยทำได้เร็วมากครับ พอเร็วมันก็ลดเวลาที่ต้องเปิดเผยตัวเองในสนามรบ ลดความเสี่ยงที่จะโดนยิงสวนกลับได้เยอะเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเน้นความเร็วบนถนนเป็นหลักเลยนะคะ แล้วเรื่องตัวปืนล่ะคะ อาวุธหลักนี่เป็น 155มิลลิเมตรลำกล้อง 52 คาลิเบอร์ มันยิงได้ไกลแค่ไหนคะ แล้วใช้กระสุนแบบไหนได้บ้าง
ครับ ตัวปืน 155 52 คาลิเบอร์นี่ ถือเป็นมาตรฐานปืนใหญ่อัตจารสมัยใหม่เลยครับ ลำกล้องยาว 52 เท่าของหน้าตัดเนี่ย มันให้ทั้งระยะยิงที่ไกลขึ้น แล้วก็ความเร็วต้นกระสุนสูงกว่าพวกรุ่นเก่าๆ ที่มักจะเป็น 39 คาลิเบอร์ปกติถ้ายิงกระสุนมาตรฐานทั่วไป ก็จะได้ระยะประมาณ 30-40 กิโลเมตรครับ แต่ถ้าใช้กระสุนพิเศษช่วยเพิ่มระยะ อย่างพวก RAP Rocket Assisted Projectile หรือกระสุนนำวิถีความแม่นยำสูงเนี่ย ก็อาจจะไปได้ถึง 50 กิโลเมตร หรืออาจจะมากกว่านั้นได้เลยครับ
โห 50 กิโลเมตร นี่มันไกลมาก ๆ เลยนะคะ แล้วนอกจากยิงไกลแล้ว ความเร็วในการยิงกับความแม่นยำล่ะคะ พวกนี้ก็สำคัญมาก ๆ เหมือนกัน มีระบบอะไรมาช่วยตรงนี้บ้างไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องความเร็วกับความแม่นยำนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย HS1 นี่มาพร้อมระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยมากครับ มีคอมพิวเตอร์ช่วยคำนวณการยิง มีระบบนำทางด้วยดาวเทียมที่รองรับหลายระบบเลยนะครับ ทั้ง GPS ของอเมริกา GLONASS ของรัสเซีย แล้วก็เบดูของจีนเอง การมีหลายระบบนี้ก็ช่วยเรื่องความยืดหยุ่น แล้วก็เผื่อว่าระบบใดระบบหนึ่งอาจจะโดนรบกวนในสนามรบจริงครับ แล้วก็ยังมีระบบบรรจุกระสุนที่เป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ หรืออัตโนมัติ ช่วยลดภาระพลประจำปืนทำให้ยิงต่อเนื่องได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้นด้วยครับ
ฟังดูทันสมัยมากเลยค่ะ แล้วตัวรถเองล่ะคะที่เป็นฐานให้ปืนใหญ่เนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ดูแข็งแกร่งพอสำหรับในสนามรบไหมคะ การป้องกันเป็นยังไง
ตัวรถนี่ติดตั้งบนแชสซีรถบรรทุกทางทหารครับ เป็นแบบ6คูณ6หรือบางทีก็8คูณ8ที่ออกมาให้ทนทาน สมบุกสมบันพอสมควร ขับเคลื่อนในภูมิประเทศได้หลากหลายระดับหนึ่งครับ อาจจะไม่เท่าสายพานในบางพื้นที่ แต่ก็เพียงพอสำหรับภารกิจส่วนใหญ่ มีกรอกป้องกันกระสุนปืนเล็ก แล้วก็พวกสะเก็ดระเบิดได้ระดับหนึ่ง พอให้พลประจำปืน 4-6 นายปลอดภัยได้ครับ แต่จุดเด่นจริง ๆ ก็คือความเร็วบนถนน อย่างที่บอกไปอาจจะทำได้ถึง 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ งั้นพอเอามารวมกัน ทั้งความคล่องตัวสูง อำนาจยิงไกล แม่นยำ ก็แปลว่ามันเหมาะกับยุทธวิธีแบบสมัยใหม่มาก ๆ เลยสิคะ
ใช่เลยครับ SH1 นี่ออกแบบมาสำหรับภารกิจยิงสนับสนุนโดยตรงเลย ทำลายเป้าหมายได้หลากหลายมากครับ ทั้งทหารราบ ยานเกราะที่มั่นต่างๆ หรือแม้แต่ปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้าม แล้วด้วยความคล่องตัวสูงเนี่ย มันทำให้ใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่า ยิงแล้วหนี หรือ shoot and scoot ได้ดีมาก ก็คือเข้าที่ตั้ง ยิงกระสุนออกไปชุดหนึ่ง แล้วก็รีบเปลี่ยนตำแหน่งทันที ก่อนที่ข้าศึกจะจับตำแหน่งได้แล้วยิงสวนกลับมา ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากครับในสนามรบปัจจุบันที่ระบบตรวจจับมันเร็วมากๆ
มิน่าล่ะคะ ถึงได้ยินว่า SH1 ไม่ได้มีใช้แค่ในจีน แต่มีการส่งออกไปหลายประเทศด้วย
ถูกต้องครับ SH1 ถือเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกที่สำคัญตัวหนึ่งของ NORINCO เลยครับ มีรายงานว่าหลายประเทศจัดซื้อไปประจำการแล้ว โดยเฉพาะในเอเชีย แอฟริกา แล้วก็อเมริกาใต้ครับ ที่น่าสนใจก็คือความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพกับราคา แล้วก็ความทันสมัยของมันเนี่ยครับ แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศจีนได้ดีเลย
สรุปแล้วนะคะ SH1 ก็คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างอำนาจการยิงที่รุนแรง ความแม่นยำแล้วก็ความคล่องตัวสูงมากๆ เป็นระบบที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองในตลาดอาวุธโลกเลยนะคะเนี่ย
ครับผม ประเด็นที่น่าคิดต่อก็คือว่า การมีอยู่และการแพร่หลายของระบบปืนใหญ่ที่เคลื่อนที่เร็ว ยิงไกลแล้วก็แม่นยำแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันอาจจะส่งผลต่อสมดุลทางทหารในภูมิภาคต่างๆ หรืออาจจะเปลี่ยนโฉมยุทธวิธีในสนามรบในอนาคตไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้น่าติดตามดูกันต่อไปครับ
อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์กันเข้ามาด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรบอกกันเข้ามาได้นะคะ